ผมเกิดวันที่หกพฤษภา เป็นลูกชาวนา เป็นหลานย่าโม นิสัยผมไม่ชอบคุยโว เป็นคนโกโรโกโซแต่จริงใจ เกิดมาหน้าตาไม่งาม แต่มีความภาคเพียรเขียนไป จิตใจ ซื่อตรงซื่อสัตย์ และมัธยัสถ์ ประหยัดใช้จ่าย ในการครองชีพทั่วไปสำหรับผมประชาชนไทย ที่ต้องกินต้องใช้ในชีวิตประจำวัน สำหรับผมประชาชนไทยที่ต้องกินต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ลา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  ลาลา ลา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  เป็นลูกอีสานเป็นหลานชาวนา ลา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  ลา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  เป็นลูกชาวนาและเป็นหลานย่าโม เกิดวันอาทิตย์ตอนค่ำยามแลง ตะวันสีแดงล่วงลาลับไป เป็นบุคคลถือกำเนิดเกิดใหม่ ชื่อว่ามนชัย ในใจทุกคน ขยันตั้งใจภาคเพียรศึกษาเราเรียนภาคเพียรเขียนอ่าน ขยันตั้งใจทำงาน ไม่เคยเกียจคร้านในงานที่ทำ เป็นคนหนักเอาเบาสู้ ก็รู้รู้อยู่ ว่าชื่อมนชัย ต่อมา ได้เปลี่ยนชื่อใหม่ยานวรุษนี่ไงเกิดในเดือนพฤษภา เกิดวันที่หกพฤษภา ไม่ใช่สองสี่เก้าห้าแต่เป็นสองห้าสองสอง ลาลา ลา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  เป็นลูกอีสานเป็นหลานชาวนา ลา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  เป็นลูกชาวนาและเป็นหลานย่าโม หกพฤษภาสองห้าสองสอง สวัสดีครับ